หนีแม่จากบ้านชนบทมาประกวดจนชีวิตพลิก เปิดบ้านเกิดดร.หมวยอริสรา ผู้ประกาศข่าวชื่อดังช่อง สาม หลังจ่าย สิบ ล้านเพื่อได้ลูกมาครอง หากพูดถึงผู้ประกาศข่าวสาวที่มีบุคลิกเรียบร้อย พูดจานุ่มนวลแต่ฟังดูหนักแน่นน่าเชื่อถือ หลายคนต้องนึกถึงหมวยอริสรา กำธรเจริญ หรือผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.อริสรา กำธรเจริญ หญิงสาวที่สร้างผลงานในวงการบันเทิงหลากหลายด้าน ทางด้านการแสดงพิธีกรและผู้ประกาศข่าว ย้อนไปช่วงก่อนนั้น หมวยอริสรามีลูกคนแรกแล้ว หลังแต่งงานกับสามีมานานถึง สิบห้า ปี ในที่สุดก็ได้มีข่าวดีเตรียมพร้อมรับมือเต็มที่สำหรับการเป็นคุณแม่มือใหม่ ทั้งนี้หมวยอริสราประสบปัญหาภาวะมีลูกยากและผ่านการทำมาแล้ว สิบ ครั้งในเวลากว่า สิบห้า ปี จนกระทั่งในที่สุดก็ได้มีลูกสมดั่งใจเมื่อ สาม ปีที่ผ่านมา คุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดี เพราะอยู่ในวงการมานานมากกว่า ยี่สิบ ปีแล้ว สำหรับพิธีกรชื่อดัง หมวย ดร.อริสรา กำธรเจริญ ซึ่งตอนนี้ได้ผันตัวมาเป็นพิธีกรและผู้ประกาศข่าวเต็มตัวไม่รู้จะมีใครยังจำกันได้หรือเปล่าว่าหมวยนั้นได้เริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงด้วยการประกวดหนุ่มสาวแพรวเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า และได้ตำแหน่งรองสาวแพรว และเป็นรุ่นเดียวกันกับนักแสดงชื่อดังปูเป้รามาวดี หมวยได้ขอย้อนวันวานด้วยการโพสต์ภาพหายากในสมัยที่ยังประกวด พร้อมระบุแคปชั่นว่าย้อนวันวานหนุ่มสาวแพรว สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ใครจำกันได้บ้างคะรอยยิ้มแววตาน่ารักมากๆเลย หน้าแทบไม่เปลี่ยนไปเลยนะคะ ยังสวยเหมือนเมื่อก่อนเลยจริงๆ สมกับตำแหน่งที่ได้รับมาเลยนะ หลังจากที่หมวยได้เข้าสู่วงการด้วยการประกวดหนุ่มสาวแพรวเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า และได้ตำแหน่งรองสาวแพรว ก็ได้มีผลงานถ่ายโฆษณา จนกระทั่งได้มีบทบาทการแสดงครั้งแรกจากละครซิทคอมเรื่องติวเตอร์มอในปีเดียวกันทางช่องเก้า โดยรับบทเป็นละลินและหลังจากนั้นก็ได้มีผลงานในวงการบันเทิง ทั้งงานการแสดงละครโทรทัศน์ และงานพิธีกรรายการโทรทัศน์เรื่อยมา ถ้าเราจับเป็นต้นแบบเรื่องอะไรได้บ้าง คิดว่าคงเป็นเรื่องความขยันและความอดทน เราเชื่อว่าพอทำงานมาถึงจุดหนึ่ง ด้วยระบบต่างๆมันจะฝึกให้ทุกคนเก่งอยู่แล้ว อย่างการเรียนปริญญาเอก กระบวนการตั้งแต่สอบเข้า หลักสูตรคอร์สเวิร์ก ถ้าผ่านกระบวนการพวกนั้นมา จุดหนึ่งทุกคนจะถูกเคี่ยวให้เก่งเท่ากันแต่ทำไมบางคนทำสำเร็จ เราว่ามันอยู่ที่ความขยันอดทน เหมือนกับงานอื่นๆ ที่งานมันจะเคี่ยวกรำให้ทุกคนเก่งเท่ากัน แต่คนขยันจะไปต่อคือท้อได้นะ เหนื่อยได้ แต่ต้องทำต่ออย่างต่อเนื่อง แล้วมันฝึกฝน อดทนเรียนรู้ตลอด ทำงานมาหลายปีก็ยังต้องคอยหมั่นตรวจสอบตัวเอง เรียนรู้ข้อดีของคนที่เราเห็นรอบตัว แล้วทำให้ตัวเองดีขึ้นเรื่อยๆ สุดท้ายถ้าจะมีใครเห็นเป็นต้นแบบก็น่ายินดีแต่ที่แน่ใจได้เลยคือเราจะภูมิใจกับตัวเอง โดยหมวย อริสราเผยว่าจริงๆได้แรงบันดาลใจจากพี่ชายนะ พอพี่ชายเรียนวารสารห่างจากเราสองปี เพราะฉะนั้นตั้งแต่เด็กเคยเห็นว่าพี่ชายเรียนคณะนี้ เห็นเขาต้องออกไปทำกิจกรรม มีถ่ายทำ เขียนบท หลายๆอย่างเราก็เลยเห็นว่ามันสนุก ก็เลยเลือกเรียนวารสาร แต่ตอนเด็กๆความใฝ่ฝันของพี่คืออยากเป็นครู สมัยเด็กเราไม่รู้หรอกว่าอาชีพนักสื่อสารมวลชนเป็นอย่างไร มันดูไกลตัวไป แต่พอยิ่งได้เรียนแล้ว เราก็ยิ่งชอบ เพราะว่างานของเรามันเป็นงานที่มีอิทธิพลต่อความคิดของคนมากเลยนะ